เฟี้ยวกว่าในภาคนี้ครับ เหมือนเราขับหุ่นยนต์ไล่ยิงกันอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเดธแมทน่าจะเฟี้ยวกว่า
โอ
ยก
โอเค ตอนนี้เป็นโหมดใหม่นะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเกมโหมดเนี้ยมันมีให้เล่นในช่วง closed บอก closed beta ของทางเซิร์ฟอเมริกา แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่นก่อนนะครับ เป็นโหมดขับหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ก็มีตัวเดียวแหละ <laughs> พื้นฐาน มีตัวเดียว แล้วก็เก็บปืนเลเซอร์ได้ฟรี หน้าที่เราคือก็ไปยึดฐานเนี้ย ยึดฐานแต่ละจุดแต่ละจุด ซึ่งจริงๆอันนี้มันเป็นโหมดของ multiplayer ของตัวเกมภาคสองนั่นไงฐาน แต่เอ๋
ตายแล้วหุ่นยนต์แล้วตาย
ว้าย <laughs> เรียบร้อย รู้สึกว่าของนี้เก็บจะมีตั้งแต่ปืนเลเซอร์กับบาซูก้าใช่อยู่นี่เอง
อ๋อแบบกล้า
ใช่ แต่จริงไงเนี่ยเล่นน้อยไม่สนุกหรอก ก็เล่นเยอะๆจะสนุกใช่
ใช่ครับ เอามาช่วงทดสอบให้ดูกันก่อนทีมทีม
โอเค โอเคโอเคโอเค ข้ามาช่วยแล้ว นี่ไง โดนไหมไม่โดน โดนไหมโดน
ดีไซน์
เอ้ยไม่รอด <laughs> แค่มีหุ่นยนต์ที่โคตรโกงไม่โกงหรอกมันก็ลุมยิง อ่ะกระสุนปืนยังไม่เกิด
โดนรูท
ปืนยังไม่เกิดมาทางนี้แทน นี่ปืนเลเซอร์นะปืนเลเซอร์กับปืนบาซูก้าจะสามารถทำ damage ทำ damage ใช่ทำ damage หุ่นยนต์ได้ดีสุด แล้วก็แน่นอนจะมีตัวนี้ สามารถขึ้นไปขี่ได้นะฮะ อ่า เดี๋ยว เอ้ยจะพึ่งไอ้จะพึ่งดิ
ไอ้เสีย
อีกคนนึงก็มาเล่นก็เล่นกันแบบไม่เกรงใจกันเลยว่าไอ้นี่จะกากไม่กาก เดี๋ยวรู้สึกข้างหลังมันจะมีปืน เอา
โดนยึดเรียบร้อย
เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นอีกน้ำจิ้มของตัวโหมดนี้นะฮะใช่ยึดฐาน
ครับผม
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าคราวนี้ก็มาเล่นโหมดใหม่ครับผมโหมด Soul King ล่าจะเป็นวิญญาณไปล่าเจ้านะฮะ ก็เกมนี้จะเป็นโหมดเดียวนะฮะก็คือคนเล่นจะก็ทำการลุมฆ่าวิญญาณนะฮะ แล้วก็จะโผล่มาจริงๆอันนี้ก็จะเป็น โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วนะครับผม ไล่ยิงวิญญาณกันอารมณ์คล้ายๆกับปล่อยพลังงานคอสโมไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่อง แล้วก็จะมีทหารมาแจมซึ่งเป็น เอ ไอ นะครับผมเป็น เอ ไอ
เราไปยึดร่างได้
ใช่ ซึ่งข้อดีการยึดร่างคือเราจะสามารถมีแล้วเราอาวุธใหม่ด้วยกันถ้าเราตายก็ใหม่ได้
Am evil.
เป็นโหมดหนึ่งที่เรียกได้ว่าในในภาคสามเองอ่ะเป็นโหมดที่ได้รับความนิยมสูงมากใช่ ไล่ยึดร่าง เอ ไอ ไปเรื่อยแล้วฆ่ากันเองไปเรื่อย
เฮ้ยโดนแย่ง
มันแย่ง แต่ว่าอะไรไอ้ไอ้โหมดนี้แล้วก็เป็นผีอยู่แล้วฉะนั้นก็ไม่มีก็ไม่มีอะไรหลอนอยู่แล้วล่ะ ผีก็ผีจะหลอกมาหลอกกันเองทำไม อืม เนียนเนียนเราสามารถดูดวิญญาณในระยะไกลได้นะฮะ
โดนแย่ง
โดนแย่งอีกแล้วโอ้ นี่ดูไกลๆ
หลังครับ
อืม โดนไล่ยิงนะฮะ วุบนั่นแหละเกมก็เล่นอย่างนี้ โอ้โหโดนลุม เกมนี้วัดการวัดการตายก็คิดว่าร่างมันจะโดนฆ่าหรือไม่ฆ่านะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของปืนที่โมแล้วเรียบร้อยแล้วในเกมนะฮะเป็น option ของเกมนี้ แล้วก็เก็บไปนี่เพื่อเอาแต้มนะครับ เก็บ เกมนี้มันสนุกตรงที่ว่ามันมี เอ ไอ นี่แหละ จ้าเอ อ่าแล้วก็ไล่เก็บเก็บทหารนะฮะเพื่อเก็บคะแนน
เราฆ่าฆ่าพวกวิญญาณจะได้คะแนนเยอะกว่า
วึบใช่ ใช่อืม
ฆ่าพวกคน
งั้นนะว่าเราถ้าเราไม่พอใจเราสามารถย้ายร่างได้มันเจ๋งตรงนี้แหละใช่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันใช้ปืนอะไรเหมือนกัน อย่างเงี้ยย้ายร่างได้นะครับผม ทำให้เกมจะต้องวัดที่ความไวใช่ความไวแล้วก็สติของคนเล่น
นี่
อันนี้ก็ยืดจังเลย
โอ้ขนาด
ดูกันแหละ
ทหารหาย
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 แย่ ไปลูกซอง ว่าง่ายๆเกมนี้ถือว่าเป็นอีกโหมดนึงที่น่าจะได้รับความนิยมอย่างมากในการเล่นเพราะว่าความแปลกใหม่ในการเล่นนะฮะ ไอ้ยะ วุบ แล้วพวกเขา คนสิงอยู่ บนไฟอ่า อืม นั่นแหละมันหามันเลยหาตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกคือมันเป็นโหมดที่สมดุลที่สุดระหว่างคนที่เติมเงินกับไม่เติมเงิน เพราะคุณจะมีอาวุธอาวุธกากแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเพราะว่ามันเราจะได้อาวุธอะไรก็แล้วแต่สุ่มว่าจะได้สุ่มตัวอะไรนะฮะ ลูกซองลูกซอง ตายยากตายยาก
ตายแล้ว เก็บ
อุ้ยอย่า เอาโดนแย่งแล้ว
โอเค
ตาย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 อุ้ยไม่ทันนะครับ กลายเป็นว่าโชว์กายให้คนดู <laughs> คะแนนต่ำสุด วืบทันไหมทันไหม ผมไม่ติด เรียกว่าเกมเนี้ยนัวกันมันครับนัวนัวแบบนัวแบบแหลกลาน ล็อกเก็ตเรนเจอร์ โอ้ยยิงยิงมั่วเนี่ย กลายเป็นใครไม่รู้เรื่องกันเนี่ย คนอย่างที่แบบมันไส้มันไส้แบบเป็นนี่อะไรนะโดนไอฆ่าบ่อยเลยโดนคนอื่นฆ่าตายบ่อยก็มาฆ่าไอ้นี้เอา โดนยึด ตอนนี้ก็ได้ไม่ทันโอ้ยไม่ทันโอ้
Ten, nine, eight,
สิบวินาที
seven,
อ่ะระยะไกลไปแต่ไม่สามารถดูดวิญญาณได้นะ
four, three, two, one.
ไม่ทันนะครับผมเราเอง
เลย
level up เลยนะฮะ คือช่วงแรกๆเกมจะ level up ง่ายมากใช่ เล่นไม่กี่ตาก็ up แล้ว
โอ้เลือด